ขอบคุณพี่แยมนะครับ ขอบคุณพี่แยมที่มาป้อนผลไม้ให้กับสองสาวดาวรุ่งนะครับผม มาเตียขอบคุณจ้างามๆลูก
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่แยมนะคะ
พลาดด้วย
สับปะรดหวานๆนะคะมะม่วงอร่อยอร่อยค่ะแม่ๆ ก็มีของแถมด้วยนะคะ มีของแถมให้ด้วยนะคะมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ <laughs> นี่ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เดี๋ยวให้สาวๆกิน ของเปรี้ยวก่อนนะคะแล้วค่อยทานของหวานนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่แยมนะคะ ได้ ออเดอร์นะคะ ผลไม้ให้กับน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่แยมและครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณแม่แม่ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเช่นกันนะคะ
พี่วาดก็กลับมาเหนื่อยๆก็ได้ทานผลไม้ทุกวันเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่แยมมากๆนะครับ ชอบมะม่วงครับ ใครจะชอบมะม่วงครับ
มะม่วงหมดแล้วต่อด้วยสับปะรดนะคะ นาตยาก็ทานไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่แยมมากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ พี่วาดก็กลับจากทำงานมานะคะ ก็ได้ทาน สับปะรดอร่อยอร่อยนะคะ
โอ้โห
อะไรครับพ่อ โอ้เสียงคือสั้นล่ะพ่อ ของหนูเดป่ะนะ <laughs> ของหนูเด
ถอยลูก
จะมากินข้าวเหนียวมะม่วงเหรอลูกกินสับปะรดก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้ทาน
ถอยถอยถอย
<laughs> อิ่มนะรู้สึกว่าอิ่มมากนะคะ
เดี๋ยว ถอยมา
ให้ไปเลยลูกอย่าไปกินหญ้าให้ลูกไปเลย พี่ว่าจะกินหรือจะห่วงน้องคะ <laughs> ไปแล้วค่ะนาตยานะคะ นาตยาชอบทานหญ้าค่ะแม่ๆนะคะ นาตยาก็กินไปหมดเข่งหนึ่งนะคะ แซ่บบ่พี่วาด นาตยาทานหญ้านะคะ เดี๋ยวทำให้ทาน
นะครับกลับมาเหนื่อยๆนะครับผม ก็ได้กินผลไม้นะครับจาก พี่แยมนะครับกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้พี่แยมและครอบครัวนะครับมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ ขอให้ได้กลับคืนเป็น100เท่าพันเท่าพูนทวีนะครับขอให้ได้ถูกหวย รางวัลใหญ่นะครับผม ข้าวเหนียวมะม่วงครับ ฝีมือน้องรันนะครับผม ไปแล้วครับคนนู้นไปแล้ว แต่คนนี้บอกน้องไปก่อนโลดไอ้ขอกินก่อน ไอ้ขอกินก่อน โอ้ย นาตยา ไปใส่ลูก นาตยาก็นะครับตอนกลางวันก็ผูกนะครับแม่ๆครับอาจจะได้เดินยาวๆนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เดินอิสระนะครับผม พี่วาดเอาจากไหนครับพี่วาดเอาจากไหนครับเอา พี่วาดบอกคือหอมเป็นสีหอมๆบักม่วงสุกคือแม่ เป็นสีหอมๆบักม่วงสุก <coughs> โอ้ยครับ ดูครับแม่ๆครับ ใช้เวลากินนะครับ กินแบบ ค่อยๆกินนะครับ เพราะว่านาตยาไม่แย่งนะครับ โอ้ยเสียดายดิ นาตยาบอกอุ้ย อุ้ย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  หอมคือกินบักม่วงสุกแท้แม่หอมคือกินบักม่วงสุกแท้ โอ้ยหอมคือกินบักม่วงสุกแท้ เฮ็ดจังไดน้อบัดนี้น้อ โอ้ยเฮ็ดจังไดน้อเบิ่งเบิ่งครับแม่ๆครับเบิ่งครับ หอมคือบักม่วงสุกแท้ เอาเฮ็ดจังไดครับบัดนี้เอา เอา <laughs> เอาอยากถ่ายรูปก็อยากถ่ายเอา <coughs> ขอโทษขออภัยแม่ๆนะครับ ไปดูหน้าตาข้าวเหนียวมะม่วงครับ โอ้ บ่ให้เบิ่งน้ำเลยครับคุณนะ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณพี่แยมนะครับที่ออเดอร์ผลไม้ไว้ให้สองสาวนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลที่นะครับ แม่แม่ได้ทำบุญกับ ของช้างนะครับ ไม่ว่าจะ ครอบครัวน้องนาตยาพิวาสนา <coughs> หรือว่า ครอบครัวพี่น้องชาวช้างนะครับ ทุกๆบ้านนะครับ ก็ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ประสบแต่ความสุข ความสำเร็จนะครับ ในหน้าที่การงานการเงินนะฮะ คิดอันใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมคำมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับคุณพ่อคุณแม่ FC ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ <coughs> ขอให้สุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า ความทุกข์หมองเศร้าอย่ามายื้อย่องยามครับแม่ๆ ขอให้สุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปครับ